มื้อนี้มาเฮ็ดกระแตบใส่หนู หรือว่าเฮ็ดกับดักหนู หาเหล็กเศษขนาดหน้าตัด สี่หาหก มิล เฮาเอาความยาว เจ็ดสิบเซน อันนี้เป็นโครงตัวแม่ เอามาวัดตัวเดิมที่เราคดแล้ว ประมาณนี้ วัดแทกบอนใส่สปริง ห้าเซน ระยะเส้นโก้งของโค้งตัวแม่นี้ สามสิบเซน ความยาวของด้ามจับ สิบห้าเซน แล้วเราก็มาเริ่มคดเลย คดแบบนี้ ระยะใส่สปริง ห้าเซน ระยะเส้นโก้ง ระยะเส้นโก้งเครื่องวงมนของตัวแม่ สามสิบเซน เอามาคดเล็กหรือว่าดัดเล็กทั้งสองส่วน ให้มันคือกัน คือกันได้ประมาณนี้พี่น้อง แล้วเราก็มาทุบเครื่องกลาง ให้มันงอขึ้น เพื่อว่าเราสิคดให้เป็นเส้นโก้ง เฮ็ดให้เป็นรูปทรง ประมาณนี้ แล้วเราก็มาตัดเหล็กอีกเส้นหนึ่ง ยาวประมาณ สามสิบสี่เซน เส้นนี้ใส่ไว้เฮ็ดตัวหนีบ หรือว่าตัวเงืองับมันหั้นนะพี่น้องสิว่าแนวใด หรือว่าตัวผู้ของมันก็ได้เนาะ แล้วเราก็มาคดมางอปลายของส้น งอเข้าให้เป็นวงมนน้อยๆ ได้ส่วนหนึ่งแล้วเราก็มางออีกส่วนหนึ่ง หมายความว่างอทั้งสองส่วน งอแล้วก็ทับส้นมันเข้าให้มันเป็นรู เป็นป้องน้อยหนึ่ง แล้วเราก็มาทับให้มันเป็นเส้นโค้ง แล้วก็ คดงอเข้าไป ให้มันได้ลักษณะเครื่องวงมน คือกันกับตัวแม่ แล้วเราก็เอามาแปะใส่กันเบิ่ง เห็นว่ามันพอดีกันแล้วเราก็สอดเข้าไป สอดเข้าไปในตัวแม่ สอดส่วนหนึ่งเข้าไปแล้วอีกส่วนหนึ่งเราก็ สอดเข้าไปอีกเนาะถ้ามันบ่เข้าเราก็ทับเข้าหน่อยหนึ่ง ทับแล้วเราก็ไป ทับเข้าให้มันกอดกันไว้ เล็กกอดกันไว้แต่เราอย่าทับแหงหลายทับแหงหลายแล้วมันกอดแน่นแล้วมันสิเงืองับบ่ได้ อันนี้มันอยู่แล้วเนาะเราใส่เงืองับจังซี่ได้ ตัวที่สองเราก็เอามาใส่คือเก่า ประกอบเข้ากัน แล้วโครงห้างมันแล้วเราก็ไปเกียมเฮ็ดสปริงเฮ็ดลอซอหรือว่าเฮ็ดสปริง เหล็กเส้นน้อยขนาดหน้าตัดสองมิลหาสามมิลนี้ เป็นเหล็กที่แข็งสมควร แข็งแบบว่ายืดหยุ่นได้ เราเอาความยาวเมตรสามสิบ แล้วเราก็มาทบครึ่งของเหล็กเส้นนั้น ทบครึ่ง พับครึ่งหนึ่ง ให้สองส้นนั้นเท่าเท่ากัน ใส่ถุงมือก่อนพี่น้อง เพราะว่าเหล็กชนิดนี้มันแข็ง เราสิพับเข้าเลยหรือเฮ็ดเป็นมุมแบบนี้ก็ได้ เฮามาเริ่มคดเหล็กหรือว่าดัดเหล็กเฮ็ดสปริง เริ่มต้นเฮาเวียนเข้าไปแบบนี้ ดึงเข้าหาตัวเอง แล้วก็ดึงลง หมายความว่าม้วนกลับคืนหลัง ม้วนกลับคืนหลังแบบนี้ ม้วนเข้าไปประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด หอบ แต่ต้องจงส้น จงส้นไว้ประมาณ สิบห้า เซน หลังจากเราม้วนแล้วเราก็ดึงออก แล้วเราก็เอาส้นเบื้องที่ม้วนแล้วนั้นสอดเข้าไปอีก สอดเข้าไปในแกนเหล็กที่เราจะม้วน แล้วเราก็มาม้วนอีก หมายความว่าม้วนเทื่อนี้แม่นม้วนไปทางหน้า บ่ได้ม้วนกลับหลังเด้อพี่น้อง ม้วนไปทางหน้า หมายความว่ากลับด้านกัน กลับด้านกันกับตัวม้วนเทื่อก่อน สำเร็จแล้วเราก็ดึงออก บัดนี้เราเอามาเข้าโครงห้างของมัน เรามาบีบสปริงเข้าจังหน่อย แล้วก็เอามาสอดเข้าสองขาของตัวแม่มันนี้ ก่อนเอาเข้าสังเกตเบิ่งทิศทางของสปริงว่าหูใดเข้าขาใด ถ้าเข้าบ่ถูกทางมันจะบ่กดหนีบกับตัวแม่นั้นได้ สปริงสองส้นก็สอดเข้าสองขาแบบนี้ สอดเข้าดึงเข้า ใส่คีมหนีบกดแล้วบิดไปตามทิศของแกนสปริงนั้น ให้เข้าแต่ละข้างพร้อมๆกัน แล้วเรามาพับส้นของสปริงแต่ละข้าง ให้กอดเอาตัวผู้นั้นไว้ หลังจากเราพับเข้าแล้ว เราก็ทับ ทับให้มันแน่น แล้วใส่เลื่อยตัดส้นที่เหลือนั้นออก จะได้ประมาณนี้ ความแข็งประมาณนี้ แล้วเราก็เอาลวดน้อยมาเฮ็ดเป็นบ่วงน้อยหนึ่ง เฮ็ดบ่วงใส่บ่อนนี้พี่น้อง แล้วเราก็เอาลวดมาสืบต่อเฮ็ดจากบ่วงนั่นขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง เป็นเกลียวน้อยๆขึ้นมา ขอดไว้ เพื่อให้เป็นหูสอดใส่ไม้ขัดเก็ด เฮ็ดเป็นบ่อนเสียบเหยื่ออ้อย ล่อตัวหนูให้เข้ามากินเหยื่อ ให้ส้นบ่อนเสียบเหยื่อมันอยู่ใจกลางวงมนพอดี และเราก็งอปลายมันขึ้นจักหน่อย บัดนี้มาเฮ็ดไม้ขัดเกล็ดของมัน ผูกมัดไม้ขัดเกล็ดใส่เลย จงส้นหนึ่งเหลือให้มันยาวไว้ เพื่อว่าเราจะมัดยึดติดกับบ่อนที่เราใส่ตัวจริง แล้วเรามาห้างทดลองเบิ่ง หาเหยื่อล่อมาใส่ สมมุติการใส่ตัวจริงลักษณะนี้ แนวล่อจะเป็นมันหรือเป็นหมากกระบกก็ได้ เอามาเสียบใส่เพื่ออ้อยล่อหนูให้เข้ามากินเหยื่อ ลักษณะนี้ แต๊บอุ้ย สปริงมันแข็งหนีบไวแล้วก็แห้ง ส่ำนี้ถือว่าใช้การได้แล้ว ลองเบิ่งหลังที่สอง เอามาห้างอีก หลังนี้ก็แข็งแฮง ดึงออกยากสมควร ทดลองเฮ็ดประมาณนี้ ใส่หนูน้อยในบ้านเฮือนที่มันมักเจาะเป่าเข้า แลงวานนี้ได้มาใส่ในป่า มื้อนี้สิไปยามลองเบิ่ง หลังนี้บ่ถูกพี่น้องยังห้างอยู่คือเก่า ใส่ไว้อยู่ในเครือแล้วเราก็มัดไว้แบบนี้ เบิ่งหลังต่อไป นี่เห็นแล้วพี่น้อง ถึกหนู ถึกหนูตัวหนึ่ง นี่หนูใหญ่สมควร ถึกหนูตัวหนึ่งแล้วพี่พี่น้อง มื้อนี้ทดลองใส่สามสี่หลัง แต่ได้หลังเดียว บ่ได้ไปไกล